สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูเอ็มนะครับสอนช่างนะครับวันนี้นะครับเราจะมา ทดสอบนะครับน้ำยาขัดล้อดำนะครับ ระหว่างยี่ห้อที่มีขายตามท้องตลาดกับยี่ห้อของเป็นแบรนด์ของโรงเรียนรามราชพิทยาคมนะครับซุปเปอร์ไชนี่ตัวนี้นะครับว่าตัวไหนผลิตภัณฑ์ดีกว่ากันตัวไหนน่าใช้กว่ากันตัวไหนคุ้มค่ากว่ากันทำการทดลองตอนแรกนะครับเราจะทดลองตัวนี้นะครับตัวที่ขายตามท้องตลาดนะครับเช็ดล้อดำเนาะทำการทดลองเลยครับ นี่ก็เป็นการเช็ดนะครับผม เช็ดให้ทั่วเลยนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับเข้ามาดูใกล้ๆ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นน้ำยาตัวนี้นะครับน้ำยาตัวที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ต่อไปนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะใช้น้ำยา ซุปเปอร์ไชนี่นะครับที่เป็นแบรนด์ของโรงเรียนรามราชพิทยาคมของเราที่ทำขึ้นนะครับให้ลองนะครับ
เปิดฝานะครับ
อันนี้เราจะไม่ใช้เยอะนะครับเพราะว่าน้ำยาของเราเป็นสูตรเข้มข้นนะครับ ใช้เพียงนิดเดียวนะครับ เช็ดลงไปที่ล้อนะครับ เช็ดลงไปแล้วครับความเงานะครับ สังเกตได้ว่าความเงา ค่อนข้าง ที่จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่า หลังจากนี้มันจะมีการทดลองประสิทธิภาพนะครับ ในการใช้งานนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับจะทดลองโดยการใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดลงนะครับเพื่อให้ดูว่าประสิทธิภาพในการกันน้ำหรือรีดน้ำตัวไหนดีกว่ากันนะครับ อันนี้เป็น แบรนด์จากซื้อตามท้องตลาดนะครับ จะเห็นได้ว่า น้ำไหลลงมาปกตินะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คือแบรนด์ที่ ที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ แบรนด์ของโรงเรียนรามราชพิทยาคมนะครับ อ่าจะเห็นความแตกต่างนะครับ จะเห็นว่าน้ำ นะครับน้ำไม่ซึมเกาะที่ตัวยางนะครับ อ่าเห็นดูสองฝั่งนะครับ สองฝั่งนี้มีความแตกต่างกันนะครับฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้น้ำไหลลงมาปกตินะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับผม น้ำจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้เห็น เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ของการ อ่ากันน้ำของคุณภาพของ ของยี่ห้อนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่โรงเรียนรามราชพิทยาคม หรือว่าเพจโรงเรียนรามราชพิทยาคมนะครับ Super Shiny น้ำยา ขัด อ่าล้อดำ แล้วก็ บริเวณที่เป็นสีดำพลาสติกดำนอกรอบรถนะครับ ใช้ได้ทั้งรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ห้องเครื่องสามารถเปิดกับฝากระโปรงขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ในการเช็ดได้นะครับผม ขวดละ ห้าสิบเก้า บาท สอง ขวด หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ